โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Lineage2 Revolution อีกเช่นเคยนะครับผมกับภาคเสริมโทสะของอันทรัสนะครับผม นี่เลยผมก็จะมารีวิวระบบต่างๆนะครับผมสำหรับ เจ้าภาคเสริมนี้นะ ซึ่งตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละคร เสริมนะครับผมจากตัวละครของเรานั่นเอง ก็เข้ามาที่โทสะของอันทรัสได้เลยนะ นี่เลย เรามาดูกันที่อุปกรณ์ก่อนดีกว่า อุปกรณ์นะครับผม จะเพิ่มไปเรื่อยๆตามค่าพลังของเรานะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ระดับ SR นะครับ นี่แหละ ของก็ หาได้นะครับผม จากการ ฟาร์ม จากการทำ quest ต่างๆนะครับผม แล้วก็เอามาอัพนะ เราก็จะได้ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นมาก็ได้ระดับของอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม ต่อมาคือวีรชนนะครับผม การ์ดวีรชน เราสามารถหาได้จากการสุ่มนะครับผม แล้วก็การทำ quest ต่างๆนะ ถ้าเราเกลือจัดเราก็สามารถเอามาผสมได้นะ แล้วก็ซื้อได้นะครับผมนี่เลย ในราคา 80 ได้อาแดงนะ ต่อมาก็เป็นทางด้านของ skill นะครับผม skill เราสามารถใช้งาน skill เฉพาะของตัวละครที่เรา เลือกมานะครับผม อย่างผมเลือกเป็น เผ่า Dark Elf นะครับผม ก็จะใช้เป็นธนูเป็นหลักนะ มันก็จะได้ skill เสริมมานะครับผม นี่เลย จากการที่เรา ได้ ตัว วีรชนมานะครับผม นี่ก็เป็น skill link นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องเป็นระดับ UR ก่อนถึงจะใช้ได้นะครับผม มาดู skill ติดตัวกันบ้างนะครับผม นี่แหละก็เป็น skill เฉพาะแล้วก็ skill link นะครับผม ถ้าเรามี ตัวนะครับผมเราก็จะสามารถใช้ได้นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นสมุดภาพนะครับผมนี่เลย ก็เป็นการ์ดที่เรา ได้มานะครับผมทั้งหมดนะวีรชน ตอนนี้ก็ ขาดตัว A ไปตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ SR กับ UR LR ก็ยังไม่มีนะครับผม เรามาดูกันที่เรื่องของเครื่องประดับกันมาครับผมเป็นจี้นะ จี้ประดับ ก็จะมี ให้เราดูนะครับผมค่า status ต่างๆของ ประดับเรานะครับผม แล้วก็ การเสริมแกร่งต้องใช้ใบเสริมแกร่งนะ อันนี้ก็เสริมไปหมดแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นการ สลักนะครับผม สลัก gem นะ เราสามารถกดสลักได้นะ เมื่อสลักไปแล้วถ้าค่าพลังมันน้อยกว่านะครับผม เราก็สามารถใช้อันเดิมได้นะครับผม นี่เลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง การเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครเรานะ ต่อมานะครับผมก็เป็นไอ้นี่นะ season pass นะครับผม อันนี้จำเป็นมากๆนะครับผม ให้เรา ทำ quest นะ นี่เลย ทำ quest ตามนี้นะ เราก็จะ ได้แต้มมานะครับผม ซึ่งแต้มนี้ก็จะ สะสมไปแลกรางวัลนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล 50 แล้ว ใครที่จะซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับผม เป็นRoyal Pass นะครับผม ในราคา 899 นะ ก็สามารถเติมกันได้นะ ถ้าใครอยากเก่งไวๆ นี่เลย quest ก็มีเยอะแยะนะ ให้เราทำทั้งวันเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของอันดับนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเรามาดูกันที่ นี่เป็นกล่องบัญชีไม่ใช่กระเป๋านะครับผม นี่แหละก็นี่ก็เป็นกระเป๋า รองของเรานะครับผมกับ กระเป๋าสำหรับ ภาคเสริมโดยเฉพาะนะ แล้วก็มีกระเป๋าหลักของเราแยกมาอีกทีหนึ่งนะ ในกระเป๋านี้ก็จะเก็บพวกของที่เราฟาร์มมาได้นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดู map นี่นะ นี่ก็คือ map ต่างๆนะครับผม ไอ้ที่มันไม่แนะนำก็คือพลังเราสูงเกินนะ นี่อันนี้เราเข้าได้นะ แต่วันหนึ่งมันจะมี hot time ให้ 10 นาทีต่อวันนะครับผม แล้วมันจะ drop ของนะ ถ้า หมด hot time แล้วมันจะไม่ drop นะครับผม ให้เราไปทำ quest อย่างอื่นแทนนะ นี่เลย แล้วก็จะมีการลุกลานนะครับผม ครั้งถัดไปก็อีก 39 ชั่วโมง แล้วก็ มีลุกลานฉับพลันนะ ให้เราเปิดแจ้งเตือนไปด้วย เผื่อ มันมีมานะครับผม เราจะได้ไม่พลาดนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูอันไหนกันต่อดิ ซีซั่น นี่นะผมมันจะมีของนะ นี่กล่องนี้นะครับผม ให้เรากดมาที่กิจกรรมกล่องนะ แล้วก็นี่เส้นทางแห่งผู้เริ่มต้น อันนี้มันก็จะแจกของเราเยอะเหมือนกันนะ ผมรับไปหมดละ มันก็จะ แจกของให้เรามาอัพ ไอตัวรองของเราด้วยนะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะ ทำทุกอย่างครับที่มันขึ้นมา จะได้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ quest หลักกับ quest รองนะครับผมสามารถ ทำได้นะ ถ้าให้ทำทุกวันนะครับผมมันจะมี เป็นไอ้นี่นะครับผมม้วนอย่างเงี้ย ให้เรากดใช้ไปนะครับผมสำหรับเจ้า auto quest รองนะครับผม มันจะทำ quest รองให้เราเลยนะ แค่เราบดไว้ ผมก็ใช้ไปแล้ว อันนี้ ยังไม่ใช้นะครับผมก็ขอเก็บไว้ก่อน นี่ครับผม ก็ หมดนะครับผมสำหรับเจ้าโทสะแห่งอันทรัสนะ ซึ่ง มันก็เป็นภาคเสริมที่อัพเข้ามาใหม่นะครับผมก็ มีระบบต่างๆนะลืมอีกอันหนึ่งครับ เป็นระบบกวาดล้างนะครับผม นี่ ให้เรามาท้าทายนะ มันจะมี อัตราชนะบอกอยู่นะว่า 88% 100% ให้เรา ท้าทายนะ 100% มันจะท้าทายได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับผม แพ้ได้ 3 ครั้งต่อวันนะ เอาที่ไหวนะ แล้วก็เก็บแต้มไปค่อยมาสู้ใหม่ แล้วมันก็จะได้รับของนี้นะ ตามเวลาที่กำหนด ยิ่งเก่งแค่ไหนก็ เราก็จะได้ของดีแค่นั้นนะครับผม ก็ หมดจริงๆแล้วครับผม ก็ ขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ